กิ่งหลังลง
โอ้ นี่เนี่ยถ้าแบบนี้ใช่ไหมพี่ถ้ามีปลาฮาเลยเนี่ย เนี่ย
หานางเงือกมาแล้วคน ต้องสร้างอะไรเขาเรียก สร้างไอ้ story
สตอรี่ ใช่
กวนนางเงือกโผล่ขึ้นมาสักตัว เยอะกว่าที่เล่น
เนี่ยมันจะลูกหมักลูกไอ้มักฮอกฮอกมาฮอกกว่านี้เนี่ย
ลูกมันจะหมดต้น
ครับ
ต้นลูก
มาเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว เก็บพี่จอร์ดเอาไปปลูกบ้าน
มาฮอกการโรนี
น่าจะอยู่วัน10กว่าวันเราไปกินเราอีกเสร็จเนาะ
ยัง พวกฝังท่อ ทำระบบไป เช็คระดับฝังท่อ ตึกระลบไม่นานหรอก
ครับ
2-3 แสนมัน
ฮะ
2-3 แสนมัน บอล
ทำเนี่ย
น่าจะได้ เจ็ด2 ชั่วโมงไง
ครับ
แล้วก็เอานั่นแหละ คูณไปหน้า จาก2 ชั่วโมง
มันก็ออกมาเป็นชั่วโมงเหมือนเดิมเนาะ
ก็ออกมาเหมือนเดิม ออกมาเป็นชั่วโมง
แต่ว่ามันดีอย่างเราไม่ต้องเฝ้า
แต่ แต่คิดเป็นถังเขาไม่ต้องไอ้นู่นไงไม่ต้องเฝ้าชั่วโมงไง
อ่าครับ
แต่ว่าลูกน้องลักน้ำมันก็ รู้
อ่า
ไปลักน้ำมันก็รู้
อ่าใช่ โอ้
เจ้าของก็ไม่ต้องคุม เอาน้ำมันเป็นเกณฑ์
ไม่ต้องเหนื่อยมาปั้มตัวเฝ้าแล้วไปโคสามสี่คันทำงาน <laughs> งานโชว์ พอได้เฝ้าแล้วปวดหัวไปแล้ว
คนขับก็ได้เป็น ถัง
ครับ
ไอ้พวกนี้มัน จ้างหลายแบบของไอ้โน่น
ครับ
มันมีทั้ง ไอ้ งานเป็นรายเหมาก็มี
อ่า
รายเหมางาน ร้อยละก็มี
อ่า
ประกันเงินเดือนก็มี
อ่า
มันนะ
โอ้
ไม่แล้วแต่ลูกน้องเอากลับ <laughs> เคยสะดวกแบบไหนไง
เลือกเอาเลย
เลือกเอามีโปรให้เลือก
โอ้ทั้งหมดกี่คนนะพี่เกดลูกน้องแกนะ
คนขับตอนนี้ยังอยู่หกหรือว่ารถเจ็ดคัน
รว
ปึ๊ก
รวมช่างอีก
ปึ๊ก ช่าง ช่างประมาณเท่าเลย ช่าง รถ สามสี่ห้า มันอยู่ที่จังหวัดอื่นด้วยไง
ครับ
จำอยู่ที่จังหวัดไหนไม่รู้พวกนี้สงขลาไหนไม่รู้ สงขลาหรือนคร
สงขลา
ตักหินอยู่ นครวะ ที่ไหน อันดามันหรือฝั่งนี้ไม่ได้ถามมัน
แกบอกว่าอยู่หาดใหญ่รถนะ
ไม่ได้ถาม
เอารถอยู่หาดใหญ่สามคัน
ตักหินอยู่
ตากหินอยู่
ว่าในโน้นมัน น่าจะอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่ง
โอ้แสดงว่าหางานหาอะไรต้องเก่งเหมือนกันเนาะพี่เกดเนาะ แต่ว่ามันก็เครือข่ายเนาะพี่เนาะ
เครือข่ายพรรคพวก
อ่า พรรคพวกงานใหญ่ๆรวมกันตัวกันนะ
นี่ยังเคลียริ่งที่อะไรแล้ววะ ที่ชลบุรีมัน อะไรแล้ว สนามบินเลยแล้ววะอุตภเปา
ครับ อยู่ไหนนะ
อุตภเปาบอกว่าที่ชลบุรี
โอ้ อุตภเปานะ
มันมีสนามบินเนี่ย
อ่า
นั่นแหละเคียริ่ง
ได้งานไปถึงนู่นนะ
ไอ้บริษัทได้ไงแล้วก็ตาม
ครับ อย่าบอกนะเอารถไปนู่นนะ
ไม่แน่อยู่ ไม่ซื้อรถใหม่เลยถ้าไปโน่น
อ๋อซื้อรถปล่อยก็ปล่อยเลยปล่อยทิ้งไว้นู่นเลย
ไม่ปล่อยหรอก ไปนู่นอยู่นู่นเลย
ครับ
ไปทำกันที่นู่นไหนเนี่ย
อ๋อแต่ว่าเรียกรถซื้อรถคันใหม่ทำงานอยู่นู่นเลย
มันจนปี้ไปเหมือนนั้น
ครับ
ว่าไปไม่ไปบอกไม่ไปจบ
เอาแถวบ้านเราไปกินเนาะ
มัน เท่าไหร่ว่า60 ล้านบอกว่าจ้าง
ครับ
ราคาจ้าง10 ล้านบาท clearing หมดอ่ะ
ครับ
clearing แล้วก็ ขนย้ายออก clearing ขนย้าย ตั้งแมคโครตั้ง10 ล้อ ทุกอย่างอะ งานรู้สึกว่า60 ล้านบาทอ่ะ
อ่า
พูดถึงลงทุนคุ้มเหมือนนั้นนะได้งานโครงการเหรอ การใหญ่
เท่าแก่เขาทำแบบนั้นหมดเราซื้อรถไปโคใหม่หมดเลยเนาะเวลางานใหญ่ๆเนาะ
ๆเสร็จงานจบโครงการก็ขาย
ครับ ขายอ่า เสร็จปุ๊บขายทิ้งทันทีเลย
ขายรถขายทิ้ง
ขายกลับ
เหมือนของไอ้ RKC อ่ะตอนนี้เป็นอะไรเลยวะตอนนี้เป็น RKC เป็นอะไรเลยวะ มันเปลี่ยนชื่อบริษัทได้ อะไรแล้ว จาก RKC เป็น ที่ว่าอยู่บันดอน
ครับ
ช่วงนั้นมันออก โคมาสูรุ่น8มา รุ่น8เพิ่งออกมาเป็น14ตัว ไปรับงานตัดถนนพม่า กลับจากพม่าขายหมดเลย ไปเคลียร์ลิงทาง พอดีไปได้กำไรไอ้โน้นด้วยไง
อ่า
กำไรกับไม้ด้วยไง
ครับ
กำไรไม้พม่ามันเยอะ ไปเคลียร์ลิงตัดถนนไม่ใช่กี่กิโลเนี่ยได้กำไรไม้เท่าไหร่กี่ร้อยล้าน ตากมั่งทิ้งมั่ง
ครับเท่านี้ยังพอดีแล้วเนาะไปกินเนาะ สัก8เลยเนาะ พอดีสวยนะพี่
รถก็ไม่ช่างเลย
อ่า
น้ำมันก็ไม่เปลืองเลย
ไอ้10มันคือเร่งสุดใช่ไหม โหมด S โหมด
มีโหมด H ที่ตั้ง ปรับการทำงาน ฮะ ว่า
โอ้ ปาดปาด โอ้ แล้วผมสงสัยอย่างเดียวพี่กิตแล้วทำไมมันไม่ทำบอร์ดหลังให้นั่งให้นอนเล่นนะ นี่สงสัยเนี่ยรถแมคโครเนี่ย ด้านหลังปล่อยโล่งอยู่นะทำเป็นโต๊ะไอ้ทำเป็นแคปนั่งสบายๆเนี่ย
แต่เปิดนอนบ้างนะ
ครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง แค่โหมด S เร่ง8ตำนี้ก็ยังเร็วเร็วคักเร็วเนี่ยนะโอ้ยแต่ว่า นั่งสบายครับ สบายกึกเลยพี่น้อง นะครับใหญ่รถ200เนี่ย โอ้ตอบโจทย์เขาจริงดูซ่านเนี่ยโอ้ยซ่านนี่ตัวเนี่ย นั่งสบายนะครับ SANY SY205C นะครับ โอ้ มานั่งในการทำงานตอบโจทย์ตอบโจทย์ เร็วฟืดฟาดมันจรวดเลย โอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนั่งในรถ นะครับพามานั่งตักวินขนน้ำเนาะใกล้เลิกงานแล้วครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมตามไปกดสมุกเนาะนะครับ เดี๋ยวอัปเดตหน้างานในเบื้องอีกนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ